สวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่านครับ รายการชวนคิดชวนคุยของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ วันนี้เสนอหัวข้อ รู้ศัตรูทหารตัวเหี้ย ในการรบครั้งสุดท้ายของคนเสื้อแดง หัวข้อนี้ไม่ใช่หัวข้อที่ผมคิดขึ้นเองนะครับ เป็นหัวข้อของสายข่าวพวกเราที่ส่งเข้ามาอย่างด่วนนะครับ แล้วก็ ขอให้ผมนะครับจัดทำคลิปขึ้นมา ผมก็จะถือเป็นการ รายงานข่าวนะครับ รายงานเสร็จแล้วก็จะ วิเคราะห์วิจารณ์ไปตามนะที่เห็นสมควร ก็เป็นข่าวที่เข้ามาสดๆนะครับ ผ่านทางสกายป์นะครับ รายงานข่าวบอกมาว่านะกลุ่มทหารชั่วฝั่งอำมาตย์ที่รับงานปฏิบัติการงานใต้ดินกำจัดแกนนำเสื้อแดงให้ฝั่งอำมาตย์มีตัวเด่นๆอยู่สี่นาย คนแรกที่น่าเอ่อเดี๋ยวนะ คนแรกนะครับที่น่าชิงการนำได้ดีกว่าคนอื่น ก็คือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา จำชื่อไว้นะครับไพบูลย์คุ้มฉายา เพราะมีความโหดร้ายใจถึง และบ้าดีเดือด ตรงตามที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ต้องการ ในยามนี้ไพบูลย์จึงได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมฝ่ายเก็บกวาดคนเสื้อแดง มีผลงานชิ้นโบแดงปรากฏคือฆ่าขวัญชัยไพรพนา ทำได้เกือบสำเร็จ แต่ไปได้แก้มือในคดีฆ่าไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งที่ถูกส่งมาช่วยฝ่ายการทหารของอำมาตย์ก็คือพลโท จำชื่อไว้นะครับพลโทวีรันฉันทศาสตร์โกศล พลโทวีรันฉันทศาสตร์โกศลนะครับ ไอทหารเหี้ยนี้ไม่มีฝีมืออะไรเลยอาศัยว่าเมียมันเป็นพลตรีหญิงสาวนีฉันทศาสตร์โกศล คนล้างเช็ดตูดไอ้ป๋าเปรม เลยได้ดีทุกครั้งที่อำมาตย์ยึดอำนาจได้ เปรมเคยส่งไปเป็นวอลเปเปอร์เฝ้าตูดคอยรายงานการข่าวควบคุมการเคลื่อนไหวของบิ๊กบังตอนหลังปฏิวัติปี สองพัน หลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน เลยไปไหนไม่ไกล ป๋าเปรมส่งวีรันมาจูงจมูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวีรันมันบอกขำๆว่าป๋าเปรมไม่ไว้ใจแขก เพราะป๋าติดต่อพลเอกสนธิผ่านวีรันทุกเรื่อง ตอนนี้ไอ้ป๋าเปรมให้มัน ให้วีรันเนี่ยคุมรถถังปืนใหญ่ทั้งหมด ที่เห็นรถถังมาวิ่งกวนตีนหน้าตึกชินวัตรและทั่วไปในกรุงเทพ ก็ผลงานไอ้วีรันนั่นเอง ทั้งผัวทั้งเมียฉันทศาสตร์โกศลคู่นี้ชอบอำนาจ แต่เป็นสาวินีที่ได้คุมอำนาจจริงใหญ่จริงคุมหน่วยเองใหญ่กว่าผัวทุกด้าน สาวินีบัญชาการหน่วย ปืนใหญ่ได้ตามใจชอบสั่งลูกน้องผัวเบิกงบมาใช้จ่ายละเลงในครอบครัวตัวเอง จนเหล่าทหารปืนใหญ่เอือมระอา ยังไงครอบครัวไอวีรันมันโหนอำนาจ ผ่าน อ้างเป็นเด็กไอเปรมสุดชีวิตอีกตัวหนึ่งตัวที่สามนะครับเป็นเพื่อนของวีรัน ก็คือพลเอกอุทิศสุนทร อดีตได้คุมหน่วยดังที่เพชรบุรีทำตัวเป็นทหารกรวย <laughs> ของอำมาตย์นะครับกลางทั้งผัวทั้งเมียเช่นกัน ไอ้นี่โหนสถาบันเป็นหลัก จะเกษียณแล้วแต่ไอ้อุทิศยังทำใจไม่ได้จึงเร่งสปีดหมอบคลานหางานช่วยอำมาตย์ ทำตัวสอดแทรกหางานข่าว ส่งลูกน้องมาเนียนในม็อบเสื้อแดง ประสานงานกับสายการข่าวของพลเอกดาวพงษ์รัตนสุบรรณ ทหารสองเฮียมีฉายาลือลั่นในฐานะเป็นพวกชุกมือเปิบนะครับ อุทิศโด่งดังเรื่องเปิบงบพิสดารสมัยนั่งบัญชาการ พลรอเก้านะครับกาญจนบุรีช่วงปราบคนเสื้อแดง ไอเฮียอุทิศมันเปิดรับทหารเองใช้เมียออกหน้ารับใต้โต๊ะสวาปามทุกงบประมาณที่มี มีคติพจน์เหมือนกับพลเอกดาวพงษ์รัตนสุบรรณก็คือ ทุกอย่างมีค่าคอมหมด รวมทั้งค่าเบิกงบหลวงจ่ายค่าหัวคนเสื้อแดงด้วย ตอนมันล้อมปราบคนเสื้อแดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มันคิดเป็นศพๆจ่ายให้ตัวมันและลูกน้องกับรัฐบาลอภิสิทธิ์ อีกตัวก็อยู่กลุ่มเพื่อนชั่วของนายวีรันกับอุทิศตัวที่สี่นะเนี่ย นะคนนับฝีมือแล้วกระจอกสุดๆแต่ได้ดีเพราะพ่อพลเอกสายหยุดเกิดผลสนิทกับป๋าเปรมที่สุด นายคนนี้คนที่สี่ก็คือพลเอกอัศราเกิดผล นะครับจึงได้เป็นกาฝากของกองทัพที่พ่อมันฝันไกลอยากให้ลูกคนนี้เป็นผบ.ทบ.ให้ได้ นะครับ อย่าลืมจำผลงานที่ผ่านมาของไอ้ทหารสี่ตัวรับใช้เปรมพวกนี้นะครับ อืม คนส่งข่าวนะครับเขาเรียกร้องมาว่าอยากจะให้นะครับนำข้อมูลเนี้ยนะครับส่งต่อแล้วก็กระจายออกไป จริงๆนะในเรื่องของกองทัพเนี่ยเรามีนายทหารที่ก็ยังถือนะว่าทำหน้าที่ เต็มที่นะครับฝึกหนัก และเตรียมพร้อมแล้วก็ดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศชาตินะครับบ้านต้องมีรั้วประเทศก็ต้องมีทหารอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วเราก็รู้จักแยกแยะนะครับว่าทหารดีก็มีทหารที่ไม่ดีก็มี ทหารหลายส่วนนั้นก็ต้องทำตามหน้าที่ทหารต้องปฏิบัติตามคำสั่ง แต่คนที่อยู่ในนะตำแหน่งที่จะสั่งการต่างๆเนี่ยเราก็ต้องตั้งคำถามว่ากินเงินเดือนภาษีประชาชนนะครับ ค่าฝึกก็เป็นเงินของประชาชน รถราอาวุธปืนเครื่องแบบนะครับก็มาจากภาษีของประชาชนทั้งสิ้นกิจกรรมที่ทำต่างๆก็ใช้เงินภาษีของประชาชนทั้งสิ้นถามว่าทหารพวกนี้ทำอะไรฮะ เท่าที่เล่ามาสี่นายนะครับที่ มีคนส่งข่าวมานี้นะครับเป็นบุคคลที่ แทนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่นะดูแลความมั่นคงของชาติกลับตั้งตัวเองเป็นศัตรูประชาชนทำร้ายประชาชน นะครับแล้วก็ ทุจริตคดโกงงบประมาณซึ่งเป็นภาษีของประชาชน เพราะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าคลิปนี้ใช้ชื่อว่าชี้เป้าทหารเหี้ยศัตรูประชาชนนะครับ ก็คงจะไม่ผิด พี่น้องครับผมได้เสนอ <coughs> เสนอประเด็นนะครับเกี่ยวกับทหาร มาอยู่บ่อยครั้งนะครับ วันนี้ทหารเป็นเป็นกลุ่มที่ เข้าใจว่าเป็นตัวสุดท้ายที่จะปิดเกมนะครับเพราะว่าต่อให้เอารัฐบาลอะไรออกไปแล้วการที่จะสถาปนาอำนาจใหม่วันนี้มันมาถึงจุดที่ประชาชนไม่ยอมรับแล้วครับ วันนี้ที่จริงมีหลายเรื่องที่เราน่าจะยินดีนะครับ แนวรบทุกด้านของฝั่งอำมาตย์เหมือนชนะแต่จริงๆแล้วพ่ายแพ้นะครับยิ่งใช้อำนาจโดยเฉพาะถ้าเป็นอำนาจที่ไม่ชอบธรรมนะครับเป็นอำนาจที่ขัดกับหลักการประชาธิปไตย ขัดกับหลักรัฐธรรมนูญนะครับขัดกับเรื่องของจิตใจของผู้คนในประเทศที่วันนี้เติบโตและก็อยากจะเห็นความเป็นธรรมอยากเห็นความยุติธรรมนะครับอยากจะเห็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในเมื่อนะทหารนะทำหน้าที่ไม่ดีเนี่ยทหารกลุ่มนี้ก็สมควรที่จะถูกนำมาประจาน ผมไม่ยืนยันนะครับว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นจริงนะครับผมนำเสนอข่าวนะครับตามที่มีคนเขาส่งมาให้ แล้วก็เขาเรียกร้องให้ผมทำคลิปตรงนี้ก็ขออนุญาตนะครับ นำเสนอคลิปนี้ผ่านไปแล้วก็ชี้เป้าทหารเหี้ยศัตรูประชาชน ผมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปฆ่าไปฟันนะครับส่วนพี่น้องจะทำอะไรเป็นเรื่องของพี่น้อง แต่ว่าผมชี้เป้าเห็นว่าทหารเนี่ยถ้าแยกทหารดีทหารเลว กลุ่มสี่ชื่อที่เรากล่าวมาเป็นทหารเลวและที่น่าสนใจที่สุดนั้นไปรับใช้นะครับอดีตทหาร ที่นะมีส่วนในการล้มดอกเตอร์ทักษิณทำการรัฐประหารแล้วก็ทำร้ายคนเสื้อแดง อยู่สองคนนะซึ่งเป็นองคมนตรีด้วยก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์และก็พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นชื่อทหารที่ไม่ดี นะครับจะดีไม่ดีแค่ไหนอย่างไรลึกแค่ไหนและพี่น้องจะจัดการอย่างไรนั้น <coughs> เป็นเรื่องที่พี่น้องต้องไปคิดไปสานต่อนะครับชวนคิดชวนคุยมีหน้าที่นำประเด็นต่างๆมาให้พี่น้องพิจารณากันต่อแล้วก็ดำเนินการกันต่อ ขอบคุณแหล่งข่าวนะครับที่ส่งมาทุกท่านเลยทั้งคนที่ส่งมา <coughs> มาให้ผมนะครับและก็คนที่เขาเป็นต้นข่าวนะครับผู้ที่เขียนข่าวก็วันนี้คงจะไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ส่งต่อไปยังพี่น้องพวกเราด้วยพูดถึงว่าการรัฐประหารที่ ร่ำๆกันว่าจะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้ทหารเหล่านี้น่าจะมีส่วนอย่างมากเพราะนั้นพี่น้องครับผมชี้เป้าให้พี่น้องนำไปคิดนะไปดำเนินการเป็นแผนการของพี่น้องเองขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ